ในข้อที่ สิบ ครับเขาบอกว่าถ้าผลรวมมุมภายในของรูปแปดเหลี่ยม ผลรวมมุมภายในรูปแปดเหลี่ยม เราก็ใช้สูตรนี้หาได้นี่ ผลรวมมุมภายในรูป n เหลี่ยมเท่ากับ n ลบสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ นะ ผลรวมมุมภายในรูปแปดเหลี่ยมนะเขาบอกว่ามันมากกว่าผลรวมมุมภายในรูปห้าเหลี่ยม อ้าวผลรวมมุมภายในรูปห้าเหลี่ยมเราก็ใช้สูตรนี้หาได้เหมือนกัน โอเคก็คำนวณออกมาก่อนนะครับแล้วก็จับมาลบกันก็จะรู้ว่ามันมากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ถูกไหมครับ นะแต่ว่าจริงๆวิธีที่ครูใช้ครูไม่ทำแบบนี้เลยนะ อ่ะอันนี้เป็นทางเลือกแรกแล้วกัน นะ ยอมเสียเวลาคำนวณนะครับ มุมภายในผลรวมมุมภายในของแต่ละรูปนะครับ นะวิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่ง ซึ่งปกติครูก็ไม่ใช้วิธีนี้นะ ผลรวมมุมภายในของรูป แปดเหลี่ยม ก็จะเป็นแปดลบสอง คูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็สูตรนี้นั่นแหละแค่แทนตัว n ด้วยเลขแปดนะ หกคูณหนึ่งร้อยแปดสิบก็เป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะ แล้วก็มาคิด ผลรวมมุมภายใน ของรูปห้าเหลี่ยม ก็ เปลี่ยนตัว n เป็นเลขห้าเนาะ รูปห้าเหลี่ยมก็เปลี่ยนตัว n เป็นเลขห้า ห้าลบสองก็ได้สาม สามคูณหนึ่งร้อยแปดสิบมันก็ได้ ห้าร้อยสี่สิบ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลรวมมุมภายในของรูป แปดเหลี่ยมจะมากกว่าของรูปห้าเหลี่ยมอยู่ ก็จับสองอันนี้ลบกันนะก็จะมากกันอยู่ห้าร้อยสี่สิบนะครับ แบบนะ ดีที่ไม่พอ มีเสียงหมามาเจอเสียงแมว นะเอเซล อ่ะอันนี้ มาดูต่อนะเพราะฉะนั้นนะ ผลรวม มุมภายใน รูป แปดเหลี่ยม มากกว่า ผลรวมมุมภายในรูปห้าเหลี่ยม อยู่เท่ากับ ก็เอา หนึ่งพันแปดสิบ นะลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบ ก็จะมากกว่ากันอยู่ ห้าร้อยสี่สิบ ในตัวโจทย์บอกว่า มันมากกว่ากันอยู่เท่ากับ เก้า เอ็กซ์ องศา เนี่ยตัวโจทย์บอกไว้ว่ามากกว่ากันอยู่เท่ากับ เก้า เอ็กซ์ องศา มากกว่าอยู่เท่ากับ เก้า เอ็กซ์ องศา เพราะฉะนั้น เก้า เอ็กซ์ องศานี่แหละที่จะมาเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้น เก้า เอ็กซ์ องศา เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ องศา เพราะฉะนั้น x จึงเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ ย้ายเก้ามาหาร จึงได้ x เท่ากับ หกสิบ นะอันนี้ก็หนึ่งวิธี นะส่วนวิธีที่ครูใช้จริงๆนะครับแล้วก็ครูว่าวิธีที่คนส่วนใหญ่เลยแหละนะ วิธีที่คนส่วนใหญ่ใช้นะ ก็คือ เมื่อจำนวนเหลี่ยมเพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นหนึ่งเหลี่ยมผลรวมมุมภายในก็จะเยอะขึ้นทีละหนึ่งร้อยแปดสิบก็ลูกสังเกตดูจากสูตรก็ได้ n ลบสองคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ นะเมื่อจำนวนเหลี่ยมเพิ่มขึ้นนะเช่น ถ้าเป็นหกเหลี่ยม พอลบด้วยสอง มันก็จะเหลือสี่ นะถ้าเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมพอลบด้วยสองก็จะเหลือห้า นะ เห็นไหมครับเห็นตัวคูณไหม เมื่อจำนวนเหลี่ยมเพิ่มขึ้นหนึ่งไอ้ตัวคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งด้วย นะ งั้น เมื่อจำนวนเหลี่ยมเพิ่มขึ้นหนึ่งมันถูกมาคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบมันก็เลยทำให้ ผลรวมมุมภายในนั้นจะเยอะขึ้น ทีละหนึ่งร้อยแปดสิบเหลี่ยมละหนึ่งร้อยแปดสิบ รูปสองรูปนี้ จำนวนเหลี่ยมมันต่างกันอยู่สามเหลี่ยม นะ อันนี้แปดเหลี่ยมอันนี้ห้าเหลี่ยมจำนวนเหลี่ยมมากกว่ากันอยู่นะมองเรื่องจำนวนเหลี่ยมที่มากกว่ากัน มากกว่ากันอยู่สาม นะ หนึ่งเหลี่ยม ก็หนึ่งร้อยแปดสิบ สามเหลี่ยมก็สามคูณ นะงั้นผลรวมมุมภายในก็จะมากกว่ากันอยู่เท่ากับสามคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบเลยครับ นะก็จะใช้วิธีนี้เลยนะครับนะ วิธีที่สอง วิธีที่สองนะครับ รวมมุมภายใน จะเพิ่มขึ้น ตามจำนวนเหลี่ยมที่เพิ่มขึ้น เหลี่ยมละหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แปดเหลี่ยม มีจำนวนเหลี่ยมมากกว่าห้าเหลี่ยม อยู่ เท่ากับ สามเหลี่ยม เหลี่ยมละหนึ่งร้อยแปดสิบก็เอาสามไปคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้น ผลรวมมุมภายใน ของแปดเหลี่ยม จะมากกว่า ว่าไง จะมากกว่าผลรวมมุมภายในเอ้ย เจ้าหนู มันไม่ใช่เจ้าหนูมันเป็นเจ้าแมวมันเป็นเจ้าแมว มันจะมันกำลังเดินเข้าไปเหยียบคีย์บอร์ด เออ สนไม่ได้ลูกสนไม่ได้ลูก ผลรวมมุมภายใน ของห้าเหลี่ยม พ่อจะสอนข้อนี้จบไหมเนี่ยเฮเซล เท่ากับ อ่าสาม คูณร้อยแปดสิบก็ห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยทำจริงๆลูกไม่ได้ต้องเขียนคำอธิบายอะไรตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยลูกดูโอ้ยไอ้นี่มันแปดเหลี่ยมไอ้นี่มันห้าเหลี่ยมต่างกันอยู่สามเหลี่ยมจำนวนเหลี่ยมมันมากไปอยู่สามเหลี่ยมลูกก็เอาสามคูณร้อยแปดสิบก็เป็นห้าร้อยสี่สิบ แล้วลูกก็จับมันเท่ากับ ห้าเอ็กซ์ เอ้ยขอโทษจับมันเท่ากับ เก้าเอ็กซ์ เลย ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เก้าเอ็กซ์ เท่ากับห้าร้อยสี่สิบ x เดียว ห้าร้อยสี่สิบหารด้วยเก้าก็ x ก็เป็นหกสิบ เนี่ยครับทำจริงๆคือแค่นี้ นะ แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลูกควรรู้เนาะจะได้เอามาใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ จำนวนเหลี่ยม มากกว่ากันอยู่กี่เหลี่ยมก็นับเลยนะครับ ก็ลบกันดูเลยนะ ผลรวมมุมภายในจะเพิ่มขึ้นเหลี่ยมละหนึ่งร้อยแปดสิบครับ เดี๋ยวครูเขียน ให้ดูก็ได้นะ ของสามเหลี่ยมเนี่ยเด็กๆจำได้อยู่แล้วผลรวมมุมภายในมันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ของสี่เหลี่ยมเนี่ยเด็กๆก็จำได้ว่าสามร้อยหกสิบ รู้สังเกตไหมเนี่ยมันบวกมาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเห็นป่ะ เออถ้าห้าเหลี่ยม ผลรวมมุมภายในมันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยมันก็บวกมา ทีละหนึ่งร้อยแปดสิบเรื่อยๆครับ จำนวนเหลี่ยมเพิ่มขึ้นหนึ่งเหลี่ยม ผลรวมมุมภายในก็จะเยอะขึ้นเหลี่ยมละหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ